ขอต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ คนเลี้ยงผี แสงตรี หนุ่มกัมพูชาเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยหลายปี โดยมาเช่าห้องพักเล็กๆข้างโรงงาน พอได้พักอาศัย เพราะเป็นคนต่างถิ่นจึงไม่กล้าไปไหนไกลๆ จะกลับไปเยี่ยมบ้านปีละครั้ง เป็นคนขยันทำมาหากิน ทำงานโรงงานอุตสาหกรรม ว่างจากงานก็จะรับจ้างทั่วไป อะไรที่พอมีรายได้ก็ทำหมดไม่เคยเกี่ยงงาน พอมีรายได้ก็จะเก็บส่งไปทางบ้าน อยู่เงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ถึงกระนั้นก็ไม่วายมีพวกเกเรคอยแต่จะมาสุงสิงด้วยเป็นประจำ โอ้ยไอ้แสงตรี ขอยืมเงินสักห้าร้อยสิ เหล้าหมดวะพรุ่งนี้จะคืนให้ ไม่มีครับ โอ้ย ไม่มีได้ไงวะ ทำงานหาเงินทุกวัน อย่าทำเป็นขี้เหนียวใจแคบสิวะเงินแค่นี้ผมเพิ่งส่งไปบ้านหมดเมื่อวานนี้ครับถ้ากูค้นเจอนะกูเอาหมดไปคืนนะเว้ยเอาไหมล่ะ บอกไม่มีก็ไม่มีสิอย่าหาเรื่องพานสิครับอ้าวไอ้นี่ ถามแค่นี้บอกหาเรื่องเหรอก็ได้เดี๋ยวกูจะเอาเรื่องไปให้ เฮ้ยตบสั่งสอนมันสักทีสิที่หลังจะได้ไม่กล้ามาขึ้นเสียงกับกู แสงตรีมักจะถูกอันธพาลที่อยู่ข้างห้องหาเรื่องกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำ แต่เห็นว่าตัวเองเป็นคนต่างถิ่นมาอาศัยจึงไม่กล้าตอบโต้บางครั้งโดนทำร้ายถึงขั้นได้เลือดได้แผล ก็ได้แต่เก็บความคับแค้นไว้ในใจ ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่แสงตรีเลิกงานกลับมาถึงห้อง ก็เจอแก๊งอันธพาลเจ้าประจำ โอ้ยไอ้แสงตรี ขอยืมผ้าที่คอเองมาเช็ดโต๊ะหน่อยสิวะไอ้ดำมันทำเหล้าหกเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ย ผ้านี้เช็ดไม่ได้หรอกครับ เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็ไปซักเอาสิวะ ผ้านี้เป็นผ้าที่แฟนผมให้มาครับโอ้โห มึงนี่มีซึ้งด้วยเว้ยหน้าอย่างมึงมีแฟนด้วยหรือวะเฮ้ยไอ้ดำมึงไปเอาผ้ามันมาเช็ดโต๊ะเดี๋ยวนี้เลยได้ครับพี่ แล้วไอ้ดำก็ไปแย่งผ้าที่อยู่ในคอแสงตรีมาเช็ดโต๊ะแล้วโยนลงพื้นคืนให้ ความอดทนถึงจุดสิ้นสุดแสงตรีเก็บความแค้นไว้เต็มอก ที่ผ่านมาพอทนได้ก็ทนเอาเพราะไม่อยากมีปัญหา แต่ครั้งนี้เหยียบย่ำกันเกินไป ของรักของหวงถูกพวกเกเรทำย่ำยีเป็นของไร้ค่า ต้องมีการตอบโต้อย่างสาสม พวกมึงมาเล่นผิดคนแล้วไอ้พวกเลว มีอยู่บางสิ่งที่แสงตรีเก็บซ่อนเป็นความลับมาโดยตลอด ถึงคราวต้องนำออกมาใช้งาน พิธีกรรมอวิชชาได้ถูกจัดเตรียมขึ้น มันคือมนต์ดำ เรียกผีที่เลี้ยงไว้ออกมาใช้งาน จนดึกดื่นแก๊งอันธพาลประจำโรงงานทั้งสามคนก็ยังไม่เลิกรา โอ้ย หมดขวดนี้แยกย้ายพักผ่อนเว้ย ดีหน่อยพรุ่งนี้มันวันหยุดเดี๋ยวกูไปยิงกระต่ายก่อนนะเว้ยลมเย็นดีวะ ไอ้ดำกับไอ้บอลก็เข้าห้องนอนไปก่อน ขณะที่ไอ้แม็กกำลังยืนฉี่อย่างสบายอารมณ์ เฮ้ยใครมายืนอยู่ในนั้นวะ ก่อนที่จะได้ถามอะไรต่อมันก็ต้องหยุดชะงักตัวแข็งทื่อ เดินหายไปกับความมืด มุ่งหน้าไปยังต้นไม้ใหญ่ในป่าข้างห้องเช่า ตอนเช้าก็มีคนไปเจอศพไอ้เจ้าแม็กนอนตายอยู่ใต้ต้นไม้ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ หมอชันสูตรลงความเห็นหัวใจวายเฉียบพลัน แสงตรีก็ยังคงไปทำงานปกติโดยไม่สนใจข่าวการตายของเจ้าแม็กเลย ในคืนต่อมา ความแค้นจบไปหนึ่งเปาะแล้ว แต่เกมมันยังไม่จบเว้ย พี่แม็กแกคงเมาแล้วเดินเข้าห้องไม่ถูกเลยไปนอนหนาวช็อกตายใต้ต้นไม้ ขณะที่ไอ้ดำกับไอ้บอลกำลังนั่งกินเหล้าย้อมใจไอ้เจ้าดำก็ต้องตะลึงแทบช็อก เอ้ยกูเป็นอะไรวะไอ้ดำ เมื่อยคอชิบหายเลยวะ เมื่อเห็นบนคอของไอ้บอลมีใครบางคนนั่งขี่คอมันอยู่ ไอ้ดำเห็นอย่างนั้นก็ตกใจจนสติแตกลุกวิ่งหนีไปแบบขวัญกระเจิง อ้าว มึงเมาแล้วเพี้ยนไปอีกคนละวะ วิ่งมาจนถึงสระน้ำก็ต้องหยุดชะงัก แล้วก็พาตัวเองเดินหายลงไปในสระน้ำหลังห้องเช่า ภายในห้อง เอ็งเป็นใครวะ
พวกมึงมันลนหาที่ ไปทำอะไรไว้กับเจ้านายของกู พวกมึงต้องตายทุกคน เมื่อคืนก่อนกูก็จัดการกับลูกพี่มึง ตอนนี้ก็เป็นคิวของมึงสองคน
เฮ้ย กูไม่ได้ทำนะ กูนั่งอยู่เฉยๆ
งั้นมึงก็ไปนั่งดูเพื่อนกับลูกพี่มึงต่อแล้วกัน
วันต่อมาก็มีคนไปเจอศพไอ้ดำลอยอยู่ในสระน้ำ ส่วนอีกศพก็คือไอ้บอลนอนตัวแข็งตายอยู่ในห้อง ซึ่งสาเหตุการตายก็ลงความเห็นเหมือนกับไอ้แม็กซึ่งนอนตายไปก่อนหน้านั้น แสงตรีก็ยังคงทำงานปกติโดยไม่ย้ายไปไหน ถึงแม้คนที่เช่าอยู่ห้องแถวนั้นพากันย้ายออกไปหมด และแสงตรีก็ไม่ได้ถูกจับตาเป็นผู้ต้องสงสัยในการตายของแก๊งอันธพาลทั้งสามคนเลยแม้แต่น้อย ใครที่คิดไปด้อยค่าคนอื่นโดยไม่คิดถึงใจเขาใจเรา ระวังจะจบไม่สวย ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานหลอนไทยแลนด์และ EIS Studio พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ